เย้ guys
Audio Jungle.
สวัสดีนะครับ แรงงานราคาถูกที่จะต้องมาช่วยผมสร้างหอคอยทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง นักวิศวกรสุดหน้าเลือด มุกเก่าอ่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ เราอยู่ใน Tower Master เกมนี้เป็นเกมสร้างหอคอยอีกแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเคยสร้างไปแล้วเมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วคลิปนี้ ใช่ แต่วันนี้เราจะมาสร้างอีก แต่การสร้างในครั้งนี้นะครับ ผมก็ผมสามารถจ้างคนก็ผมมาช่วยผมทำงานได้ โดยเฉพาะคุณผู้ชมก็ผมที่นั่งอยู่ทางบ้านสำหรับคุณผู้ชมครับผมคนไหนนะที่อยากจะเอ่อมาทำงานร่วมกับผมเนี่ย คุณผู้ชมสามารถมาทำให้กับผมได้ แบบฟรีๆ แล้วผมจะไม่ให้อะไรคุณเลย ในเกมที่แล้วนะครับ มันมีข้อจำกัดหลายอย่างเว้ยทำให้เรานั้นสร้างหอคอยได้ ไม่ตรงสเปคผมเท่าไหร่ อันนี้เป็นภาพสเก็ต <laughs> อันนี้เป็นภาพสเก็ตนะครับ ที่ผมนั้นวาดเอาไว้เว้ย ผมนั้นอยากจะได้หอคอยแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเออคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยผมที่เป็นคนงานผมจะต้องมาช่วยกันสร้างหอคอยแบบนี้ให้กับผมนะเว้ย เอาล่ะคุณผู้ชมมาสร้างหอคอยกันนะครับ เกมเกมนี้เปิดเข้ามาประทับใจผมมาก ไม่มีปุ่มปิดเพลงก็ผมมัน <coughs> ทนทนฟังไปแล้วกันนะครับ เอาล่ะวิธีการที่เรานั้นจะสร้างหอคอยนะครับ เราก็ผมจะต้องเก็บวัตถุดิบของเราก่อนเว้ย นี่ พอเราได้วัตถุดิบเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ให้เราก็ผมเอาวัตถุดิบมาตรงนี้
No.
ไม่ resource ไม่พอ โอเค ผมจะต้องไปหาให้มันครบยี่สิบนะครับ เกมดีนี่ นี่มันเกมดีสุดยอดเลย ว้าว วัตถุดิบกูงอกใหม่ขึ้นมาด้วย สุดสมจริงนะครับคุณผู้ชม เอาละเราได้มาครบยี่สิบแล้วใช่ไหม เราก็จะค่อยๆที่จะสร้างหอคอยของเราครับคุณผู้ชม เป็นไง เกมสุด epic เราสามารถไป world ใหม่ได้ด้วยนะ เกมดีเกิน การที่เราจะสร้างชั้นต่อไปได้นะครับ เราต้องการแร่ สี่สิบห้า แล้วก็ตอนนี้นะเราก็ผมมีแรงงานเถื่อนแล้วด้วย คือผมไม่อยากจะพูดว่าแรงงานเถื่อน เพราะว่าคนพวกนี้นั้นเขาเต็มใจที่จะมาช่วยผมทำงานนะครับ ดูดูหน้าเขา เห็นไหม หน้าเขา happy แค่ไหนที่มาได้ทำงานกับผม นึกออกปะเงินไม่ต้องเอานี่ครับ แค่ทำงานร่วมกับผมแค่นั้นก็สุดยอดแล้วเอาละสร้างเลยดีกว่า สี่สิบห้า เนี่ย กูเอาแต่ภาคปะโถเอ้ย ต้องรอนะครับคุณผู้ชมประมาณ เจ็ด วิ เพื่อเป็นการสร้าง โอ้โห เกมดีนี่หว่า เยี่ยม สุดยอดเลย เริ่มเหมือนกับภาพสเก็ตในฝันที่ผมสเก็ตเอาไว้แล้ว ว้าว เดี๋ยว ตรงนี้มันมีการบอกผมด้วยเหรอว่า เออเราสามารถอัพอะไรได้บ้าง อัพ mining power ได้ไหม ไม่ใช่ mining my power มันต้องเป็นบูทเหรอ ต้องซื้อบูท ซื้อไปแล้ว โอ้ เพิ่มไปยี่สิบหกเย็ดแค่ pickaxe กูติดแสงเลย อันนี้ Amazing อันนี้ Amazing คุณผู้ชมครับ โห เก็บได้เยอะมาก <laughs> นี่กูเติมที กูได้เยอะขนาดนี้เหรอวะ มี rebirth นะครับ แล้วตรงนี้มีเหมืองด้วย เหมืองตรงนี้ทำอะไรได้บ้างวะ เดี๋ยวไปดูตรงเหมืองก่อน Hello guys ตรงนี้มีอะไรให้ผมเอ่อเก็บไหม มันมีแร่นี่หว่า คนที่เป็นคนเหมืองนะครับเขาจะมาขุดทองต่างหากเว้ย แล้วเขาจะเอาทองมาให้กับเราใช่ไหม เดี๋ยวเราช่วยขุดทองได้ไหม ไม่ได้ สูงนะ สูงมากๆ แล้วเราจะต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปใช่ไหม แล้วบันไดมันยังไม่มี บันไดแม่ง หมดอยู่แค่นี้ yes level เจ็ด โอ้โห สูงสูงสูงมาก อย่างนี้เราต้องปีนขึ้นไปดูเว้ย ปีนขึ้นไปดู What's up guys ว้าว ข้างบนตรงนี้เราสามารถสร้างอะไรได้ไหม น่าจะสร้างไม่ได้ มันไม่ได้เหมือนเกมก่อนที่เราเคยเล่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงนี้ได้ทองก็ผมมาสิบแล้วนะครับ เรา tap ไปเลยได้ไหม tap ไปได้ เอาทองมา yes เชอะอัปเกรดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาเงินก่อนคุณผู้ชม ยอด แต่ผมอยากจะรู้นะครับว่าทาสของเรา เอ้ยไม่ คนงานของเราเนี่ย คือมันเก็บได้แค่สิบเองเหรอ ถือว่าน้อยมากคุณผู้ชมครับ กระเป๋าเขาครับผม เต็มที่ได้แค่สิบนะครับ เดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดเขาทีหลัง นึกออกปะเนี่ยมันรอนานน่ะ ผมอยากจะเพิ่ม build speed เว้ย เราจะได้แบบสร้างเร็วกว่านี้ นี่ก็ชิวไป รอนานเหมือนกันนะเนี่ย เวลเก้าแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูตรงนั้นนะครับ โอ้ my นั่นมันเจ้านูบขายของไหนนายขายอะไรเพื่อน โอ้ว้าว ไอ้พวกนี้มันใช้โกในการซื้อ ว้าว ตอนแรกที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่ามันไม่เหมือนเกมก่อนวะขอโทษไม่ ผมคิดว่ามันเหมือนแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีการซื้อของตกแต่งด้วยเว้ย เหมือนกับว่าให้เอาของพวกนี้ไปตกแต่งในปราสาทของเราหรือเปล่า ใช่ไหมปราสาทพี่มึงหอคอย ผมว่าน่าใช่ หรือว่าตกแต่งตรงบ้านตรงนี้วะ แบบว่าเรามีหอคอยยาวประมาณหนึ่งร้อยชั้น ไม่ครับผมเราตกแต่งบ้านหลังนี้ <laughs> คงไม่ใช่ใช่ไหม บ้านหลังนี้เขาขายอะไร ไม่ขายอะไรเลย พอเราเลเวลสิบนะครับ เขาให้เราสุ่มเว้ย สุ่มได้ stone pack ทุเรศไหม ผมถามหน่อย น่าสมเพชมาก อยากจะเปิดอีกหรือเปล่ายี่สิบห้า Robux เน่เฮ้ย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 นั่นมันฟรีทองคำอะฟรีทองคำ ทองคำฟรีๆ yes ได้มาเยอะได้มาเยอะ โอเค แจ่มแจ่มอันนี้แจ่มมากคุณผู้ชม เหมือนผมเห็นกล่องที่อยู่ข้างนอกตรงนั้นด้วยนะ go ว้าว เจอกล่องสุ่มแน่ อยากได้อันนี้จังเลย อันนี้สิ yes what เฮ้ยทำเป็นเล่นไป มันมี game pass จ้างคนงานด้วยนะเว้ย คุณผู้ชม จ้างคนงานคูณสิบยัดแค่ จ้างมาเลย คนงานคูณสิบแล้วนี่มีประตูวิเศษ แต่ว่าเราจะต้องเวลสูงก่อนนะครับ อย่างนั้นยังไม่เอาดีกว่า เราก็จ้างนี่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  คนขุดทองเพิ่มอีกคนนึง โหรวยเลยอย่างนี้ รวยอะคชารวยอะรวยเลยอย่างนี้รวยมาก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 ดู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 มาแล้วแรงงานราคาถูกของผม yes dude yes yes เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีเบคอนครับผมคิดจะมาปีนหอคอยเราอย่างนั้นเหรอเราขอให้นายตกลงมาแล้วคอหักตาย หรือว่าจริงๆแล้วกูควรที่จะต้อง rebirth ก่อน คุณผู้ชมคิดออกไหมว่าจริงๆเราควรที่จะต้อง rebirth ก่อน แล้วกูข้าม step นั้นไปเพราะถ้าเกิดเรา rebirth เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะให้ building speed เราแล้วเขาจะให้เหรียญ rebirth essential มาผมคิดว่ามันน่าจะอัพตรงนี้ได้ แต่กูข้ามไปเลย Nice ช่างหัวมันนะครับกูไม่ rebirth กูเล่นมาไกลแล้ว I don't care อ๋อโอเคโอเคเราสามารถอัปเกรดได้ครับผมผ่าน Essential Rebirth ตรงนี้ผมเพิ่ม build speed ไปเยอะๆเลยนะครับคือมันจำเป็นที่จะต้องใช้ไอ้ Rebirth Essential ตรงนี้นะครับซึ่งคุณก็ผมสามารถได้มาจากการ Rebirth ด้วยเดี๋ยวผมเติม นี่ไง เพิ่มให้วิ่งเร็วมากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าเราจะเพิ่มคนขุดทองอะไรพวกนี้ก็ได้เพิ่มคนงานตรงนี้ก็ได้นี่ไงเพิ่มกระเป๋าของคนงานนะครับอันนี้สำคัญโอเคเพิ่มไปเลย เกมนี้มันมีไปโลกต่อไปด้วยคุณผู้ชมแต่ว่าเราเพิ่งอยู่ตรงนี้อยู่โลกต่อไปมันประมาณเอ่อห้าร้อยชั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าในคลิปนี้เราคงไปโลกต่อไปไม่ได้แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับ เราอาจจะไปคลิปหน้าหรืออาจจะไม่ได้ไปเลยเพราะว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมอัด แต่ที่แน่ๆเราไปเก็บทองก่อนทองมันเต็มแล้ว นี่ผมจะได้เริ่มซื้อเฟอร์นิเจอร์และเอาไปตกแต่งครับผมปราสาทของเราแล้วจะพูดว่าปราสาททำไมว่ามันเป็นหอคอย โอ้โหของ มีแต่ราคาแพงทั้งนั้นเลยนี่หว่าโต๊ะอันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เกินไป งั้นกูซื้อมานั่งธรรมดาแล้วกันมันเป็นของที่เราเอ่อ afford ได้นะครับคุณผู้ชม ถ้าสมมุติถ้าผมเอาออกมา เอาไว้ตรง ตรงไหนเนี่ย มันตกแต่งได้เฉพาะตรงข้างนอกนี้เหรอ เฮ้ยไม่มันต้องขึ้นไปข้างบนดิวะมันมีลิฟต์ไหมเนี่ยกูแก่เนี่ย คนแก่ต้องแบบ โอ้โหปีนขึ้นเอ้ยแต่นี้เราทะลุชั้นเมฆก็นะหนึ่งในชั้นเมฆสุดท้ายเรามองอะไรไม่ <laughs> มองอะไรไม่เห็นเลยคุณผู้ชม <laughs> กูมองอะไรไม่เห็นเลยโอ้โหอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมครับ เด็ดเค เอามานั่งเอามา เอามานั่งออกมาไม่ได้กูมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยมันเอามานั่งออกมาไม่ได้กูมองไม่เห็น เอาล่ะสุดท้ายมานั่งอันนี้นะครับอาจจะเป็นม้านั่งที่วางไว้ให้กับคนงานใช่มีแค่เอ่อสองที่นั่งส่วนคนงานมีประมาณสิบคนก็ผัดกันนั่งเอาแล้วกัน แม่งไม่ไหวจริงๆว่ะ เมฆแม่งเยอะไปไหนวะ เอาแล้วนี่มึงก็ไม่บอกกู ว่าเราไม่ต้องเข้าไปยืนข้างในกาดโดนหลอกอีกไอ้บ้า กูอุตส่าห์ไปยืนรอข้างใน โคตรเซ็งเนี่ย จบเลยอย่างนี้ สิบเก้า แล้วคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเอาให้ถึง ยี่สิบ ก็พอเนาะคุณผู้ชม นี่ ถ้าถึงชั้น ยี่สิบ ปุ๊บ เวทวัดเราได้คนงานมาเพิ่มคนหนึ่ง ว้าว คนงานมาเพิ่มคนหนึ่งคุณผู้ชม โอ้โห คุณนึกว่าจะได้เป็นโลกต่อไป จริงๆได้คนงานมาเพิ่ม ถ้าเกิดเลเวล สามสิบ เนี่ยครับ จะได้กล่องเพิ่มหนึ่งอัน พอเลยเลิกเลยอย่างนี้ ส่วนตัวผมคิดว่าผมพอใจนะครับกับอ่า tower ของผมแล้ว เพราะว่ามันตรงตามแบบในจินตนาการของผมเลย โอ้ my god คุณผู้ชมต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ทำให้ฝันของผมนั้นเป็นจริง และคราวนี้นั้น ผมก็ผมก็มีหอคอยในฝันของผมแล้ว ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนนะครับ ที่อยากจะมีหอคอยในฝันแบบนี้ อย่าลืมที่จะมาเล่นเกมนี้ เป็นเกมที่ดีมากๆเกมหนึ่งเลย แนะนำให้มาเล่นจริงๆ